ชวนชิมเมนูอาหารต้มส้มปลารสนะคะแซ่บอร่อยถึงใจเลยนะคะแซ่บมากๆอร่อยมากๆนะคะต้มส้มปลารสนะคะอย่าลืมนะคะอร่อยจริงๆด้วยนะคะต่อไปก็คือเมนูนะคะยำวุ้นเส้นนะคะปลาหมึกกุ้งปลาหมึกกุ้งกุ้งกุ้งปลาหมึกแซ่บอร่อยเหมือนกันค่ะแซ่บอร่อยเหมือนกันนะคะเมนูต่อไปนี้ก็คือตำแตงอร่อยมากๆอร่อยมากๆเผ็ดจี๊ดจ๊าดเผ็ดจี๊ดจ๊าดต่อไปนั่นคือเมนูอะไรนะคะก็มาชมกันได้เลยนะคะเมนูแซ่บหลายๆนะคะนึ่งปลาน้ำจิ้มนะคะปลาร้านะคะผักต้มแซ่บมากๆแซ่บมากๆจิจะจิจะอีกแล้วนะคะต่อไปเมนูอะไรที่เห็นนี่นะคะยำนะคะผัดยำหน่อไม้รวมกันนะคะก็แซ่บเหลือหลายเหมือนกันนะคะ